คุณครูครับ เมื่อคืนผมโดนผีหลอก ผมก็เลยบอกไปว่าพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้
อ๋อเธอจะไปทำบุญพรุ่งนี้ใช่ไหม
ผมไม่ไปครับ ถือว่าหายกัน หลอกมาหลอกกลับ
เอาปัน เป็นอะไรอะลูก ทำไมหน้าเครียด
พรุ่งนี้ครูสมศรีให้นำเครื่องแกงไปครับ เช่น ข่า ตะไคร้ กะปิเป็นต้น และผมจะไปหากะปิเป็นต้นที่ไหนครับ
คุณครูครับ ตอนป.1 ผมเตี้ยที่สุดในห้อง ถัดมา 3 ปี ผมสูงที่สุดในห้อง
โอ้โห ดื่มนมเยอะละสิ สูงเร็วเชียว
เปล่าครับ
เอ้า แล้วใช้วิธีอะไรคะ
เรียนซ้ำชั้น 3 ปีรวดครับ
ปัน ถ่ายเอกสารให้ครูหน่อยลูก
เหลือแต่กุ้งครับ
ยังไงคะ
หมึกหมดครับ
กวนอยู่แล้วนะ
คุณครูครับ สอบครั้งนี้ ครูรู้จักคุณธรรมข้อนั้นไหมครับ
ข้อไหนคะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
อ๋อ รู้จักสิ แล้วเธออะรู้จักคุณธรรมข้อนั้นไหมล่ะ
ข้อไหนครับ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม